กี้มาร่วมงานให้ยอดประมูลสูงพอสมควรเมื่อกี้ครับเป็นไง
ครับ ครับผมก็ยอดประมูลสูงพอสมควรครับแต่ว่ายอดประมูลนี้ก็เพื่อสานต่อครับก็เป็นสิ่งสิ่งที่พี่ปอรักด้วยครับก็มาช่วยมาช่วยสัตว์โลกกันครับผม ก็มีประมูลเลทครับมีเลทข้อมือครับแล้วก็มีเสื้อสองตัวครับผม โอ้ยก็เรียกว่างานนี้อบอุ่นมากครับพอเข้ามาก็ทุกคนคงรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแล้วก็ทุกคนที่มีมีความคิดถึงพี่ปออยู่ผมว่าทุกคนที่มานี่ก็ก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆที่ได้ร่วมทำกันก็คือสานต่อความต้องการของพี่ปอก็คือเราได้คิดถึงแล้วแต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการการได้ช่วยเหลือครับผม ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไปงานอะไรยังไง
อ๋อครับไปก็ไป รอบรอบรอบนี้ใช่ไหมครับอ่ารอบนี้ไปร่วมงานที่เกาหลีครับผมก็เป็นที่ M ที่ เอ็ม ซี เอ็ม ครับผม
เป็นงานอะไรยังไงคะ
ก็เป็นงานอ่าเปิดตัวของสินค้าอะไรครับก็เป็นตัวเปิดเปิดช็อปที่เกาหลีครับผม เปล่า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 ครับก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานครับเขาก็เชิญไป
ไปพบคนดังเกาหลีด้วย
ครับผมก็ได้ไปพบปะกับคนดังครับที่เกาหลี
เห็นสื่อที่นู่นก็ยกให้เจแบบดูเป็นเออเป็นเจ้าชายมีออร่าเลย
เป็นเจ้าชาย
ครับผมครับก็ก็ที่นู่นเขาก็เขียนมาประมาณนั้นนะครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็เขินครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
แฟนคลับที่นู่นล่ะคะมาต้อนรับเราไหมมี
ก็มีมีก็มีแฟนแฟนคลับที่เมืองไทยครับก็ได้มีโอกาสตามไปแล้วก็แฟนคลับที่นู่นก็อ่า ก็มีบ้างมีบ้างนะครับมีบ้างก็มีทั้งคนเกาหลีด้วยแต่ว่ามี คนหลายหลายเชื้อชาติเลยครับมีคนไทยที่อยู่ที่นู่นมีคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่นู่นด้วยมีคนจีนด้วยนะครับที่ที่รู้จักเราก็ก็ไปรอก็มีครับผม
จริงๆเจมส์จะมี
แปลกไหมคะเขามีฉายาให้เราว่าเจ้าชงเจ้าชาย
ก็ก็ตกใจครับก็ได้อ่านก็เป็นเหมือนกับเป็น prince เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่เจมส์อย่างนี้จะมีโอกาสได้ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมที่นู่นอีกบ้างไหมคะ
ก็ต้องรอครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังยังคงทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นหลักซะก่อนนะครับใช่
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ก็เดี๋ยวตอนตอนนี้ก็มีมีโปรเจกต์ที่ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ละครก็ไป on ค่อนข้างหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันครับแล้วเดี๋ยวจะมีเพลงที่จะออกมาในเร็วๆนี้ครับ
อืม
เจมส์ค่ะที่ที่ไปงานที่เกาหลีแล้วมันมีภาพออกมาภาพหน้าเราเห็นได้เห็นบ้างยังคะที่
ครับผมครับ เห็นเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เออเราตกใจไหมคนแซวว่าแบบหน้าขาว
อืม
ครับผมก็ ก็จริงๆแล้วก็เป็นการเตรียมงานนะครับก็ก็เป็นช่างของทางเกาหลีครับซึ่งเขาก็แต่งหน้าทำผมให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเราได้เห็นภาพเราเออเราเสีย self หรือยังไงไหมคะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้เสีย self มากนะครับแต่ว่าอ่า ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็จะคงจะดีกว่านี้ครับ
ไม่ได้มีการเช็คก่อนว่า
<laughs> ตอนนั้นผมไม่ได้ดูตัวเองครับก็ทำเสร็จก็ก็เดินเดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่เขาบอกว่าเรา
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
กระแสค่อนข้างแรงมาก
กด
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 หน้า
ครับ
เออ บล็อก เออ
แรง
ก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นนะครับผมว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องโกรธอะไรเพราะว่าก็อาจจะเป็นความผิดพลาดเราที่เราไม่ได้เช็คหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็ยังคงทำงานได้ครับก็เราก็เห็นพวกเขาทุกคนก็เป็นมืออาชีพกันหมดก็โอเคครับ
แต่มันเหมือนมันอยู่เหนือการควบคุมเราอย่างนี้ป่ะคะเจมส์หรือไง
ครับผมก็เราเราไม่ได้เตรียมอะไรอยู่แล้วครับก็เป็นก็เป็นฝั่งทางทางนู้นเขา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 เตรียมให้ครับ
เจมส์กังวลไหมคะช่วงนี้เจอแต่เรื่องแต่งหน้าแต่งตัวชุดอะไรเงี้ยบ่อยมาก
ไม่ได้กังวลครับคือในส่วนตัวไม่ได้กังวลแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรครับ
อืม หลังจากนี้จะดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัว หน้าผม
ครับก็คงต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่นะครับ